Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะจาก โตโยต้า ปราจีนบุรีค่ะ วันนี้กิ๊กจะมารีวิว Toyota Yaris Play Limited Edition ในโมเดล ATIV Sport Premium หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วประเทศ มีอะไรใหม่มาชมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะจะเป็นสีชมพู Ice Pink นะคะ โดดเด่นสะกดทุกสายตา ถัดมานะคะ กระจกดูดซับความร้อน เอส เอช อี เอ Glass นะคะ ไปจอดที่ไหนมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ร้อนแน่นอน รุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ทำให้สามารถมองเห็นสภาพภายนอกรถนะคะ รอบคัน เพิ่มความมั่นใจเวลาจอดหรือเลี้ยวในมุมแคบนะคะ ระบบตัวนี้นะคะยังมีระบบ Toyota Safety Sense เตือนออกนอกเลน เตือนก่อนการชน เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ค่ะ ถัดมานะคะเป็นล้อแม็กลายใหม่พร้อมสีทูโทน สีม่วง Dark Mulberry นะคะ ให้ความสนใจในการขับขี่ ถัดไปนะคะจะเป็นด้านท้ายรถนะคะ จะมาพร้อมกับ nameplate Play เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้โดยเฉพาะค่ะ ในช่องเก็บสัมภาระท้ายรถนะคะ กว้างขวางนะคะ จัดเก็บของได้เยอะ มาพร้อมกับ Skybox นะคะ กล่องจัดเก็บสัมภาระเพิ่มเติมให้ความเป็นระเบียบนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง สาม กิโลกรัมของแท้จาก Toyota Accessory นะคะ รับประกัน สาม ปีแสนกิโล ในรุ่นธรรมดาสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ จะตกแต่งด้วยหนัง
Longing
คุม โทน
is the music of our sphere.
นะคะ สี Dark Mulberry นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลนะ
The gift
คะที่พัก
of life
แขนบริเวณ
is never more or less.
แผงประตูนะคะ ตัวครอบแอร์หรือคอนโซลกลาง
It starts at any time in life
นะคะตัวนี้จะคุมโทนด้วยสี Dark Mulberry เช่นกัน ภายในห้องโดยสาร
and ends in just a moment.
นะคะตกแต่งด้วยเบาะหนังทูโทน สีขาวสลับดำ เดินด้ายด้วยสี Dark Mulberry ให้อารมณ์สปอร์ตนะคะ พิเศษสุดนะคะสำหรับ Limited Edition หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสี Dark Mulberry พร้อมกับสัญลักษณ์ Play เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ ถัดมาจะเป็นระบบ Air Auto นะคะ มาพร้อมกับตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่ออากาศที่ดีนะคะ เวลานั่งโดยสารในรถนานๆนะคะ ถัดมาจะเป็นระบบเครื่องเสียง หน้าจอทัชสกรีน รองรับตัวระบบ Android Auto และ Apple CarPlay เพียงลูกค้านะคะเสียบสายเข้ากับโทรศัพท์มือถือที่รองรับ และกด Map นะคะ จะขึ้นระบบ Navigation ใช้งานง่าย สะดวกสบายเวลาเดินทางค่ะ รถคันนี้นะคะยังมีการเชื่อมต่อตัวคุณกับรถด้วยแอปพลิเคชัน Play Connect Car Telematics เชื่อมต่อ
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
โทรศัพท์ของคุณกับลูกค้านะคะกับรถ ดูสถานะของตัวรถ หาพิกัดของตัวรถแบบเรียลไทม์และยังมีการแจ้งเตือนนะคะ
Nothing.
บริการนัดหมายกับศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศค่ะ ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะ เพียง หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วประเทศ รอคุณมาเป็นเจ้าของที่โตโยต้าปราจีนบุรี อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงานโตโยต้าปราจีนบุรี สำหรับวันนี้กิ๊กขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ